ชีวิตป่า ตอน เรื่องเล่าของครูพราน ตอนที่หนึ่ง ย้อนไปในอดีต สมัยห้าสิบปีก่อน ตอนนั้นผมเริ่มที่จะจำความได้ สิ่งที่คุ้นเคย และจะได้ยินเป็นประจำ เวลาที่พ่อไม่อยู่บ้านหลายๆวัน เวลาถามจากแม่ก็จะได้คำตอบว่า พ่อไปป่าอย่าถามอะไรมาก คำว่าป่า มันเริ่มซึมซับเข้าไปในสมองตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ว่าได้ เวลาถามแม่ว่าพ่อไปป่าทำไม แม่ก็มักจะพูดว่า อย่าถามอะไรมาก เอาไว้พ่อกลับมาค่อยถามพ่อเอาเอง พอโตมาเริ่มจะรู้อะไรมากขึ้น ว่าพ่อไปป่าเพื่ออะไร ก็เริ่มเข้าใจ และจะเห็นจนชินตา เวลาพ่อกลับมาจากป่า กลิ่นเนื้อย่างรมควัน จะต้องโชยมาเข้าจมูกทุกครั้ง เวลาไปช่วยพ่อเอาสิ่งต่างๆที่ได้จากป่าลงมาจากรถ สมัยเป็นเด็กเป็นอะไรที่ลุ้นมากสำหรับผมและพี่ชาย เวลาที่พ่อกลับมาจากป่า ในยุคที่ข้าวสารถังละยี่สิบ ทองคำบาทละไม่กี่ร้อย สิ่งที่มีราคาที่สุดที่จะหาได้จากสัตว์ป่าในยุคนั้น ก็คืองาช้าง งาที่งามมากๆ อาจมีราคาคู่ละหลายๆพันบาท ยุคนั้น ช้างป่าก็คงจะยังมีเยอะ ในป่าเขตจังหวัดที่ผมอยู่ และป่ารอยต่อกับจังหวัดใกล้เคียง เพราะราคาที่สูงลิบ จึงเป็นที่ใฝ่ฝันของบรรดาพรานทั้งหลาย ที่พอจะมีความเชี่ยวชาญในการล่า และพอจะมีอาวุธที่มีอานุภาพ พอที่จะล้มช้างได้ และทีมงานของพ่อก็เช่นกัน ที่ผมเห็นอยู่บ่อยๆว่าไปป่า ที่แท้ พวกของพ่อและลุงลุงอาอา ก็จะไปตามหาเจ้างางามเช่นกัน แล้ววันนั้นก็มีจดหมายเขียนด้วยดินสอ จากกระดาษสมุด ฝากมากับรถประจำทางของอำเภอหนึ่ง ที่ติดเขตจังหวัดลำปางมาถึงพ่อ ตอนนั้นครอบครัวผมขายอาหารป่าเป็นร้านเล็กๆ ในคิวรถ หรือท่ารถของจังหวัด พอพ่อได้รับจดหมาย เนื้อความบอกว่ามีโขลงช้างมาหากินทำลายพืชไร่ของหมู่บ้าน ในโขลงมีช้างงางามอยู่ในโขลงด้วย ข่าวนี้ก็กระจายไปถึงพวกลุงลุงอาอาที่มักไปมาหาสู่กันกับพ่ออยู่ทุกๆวัน เวลาเย็นๆมักจะมาพูดคุยเรื่องป่ากับพ่ออยู่แล้ว ข่าวที่ส่งมาหาพ่อ มักจะมีมาจากหลายๆหมู่บ้านหลายๆอำเภอ ส่วนมากก็จะเป็นมิตรสหายบ้านป่าของพ่อที่มีอยู่ แทบจะทุกหมู่บ้านที่ติดป่า พวกชาวบ้านมักจะส่งข่าวเรื่องงาช้างงามมาเสมอๆ ผลประโยชน์ของชาวบ้านป่าที่จะได้ ก็คือขับไล่โขลงช้างที่จะมาหากินทำลายพืชไร่ และถ้ามีการล้มช้าง ชาวบ้านก็จะได้เนื้อไว้กินกัน แต่ที่แน่ๆ เวลาที่คณะของพ่อไป ชาวบ้านก็มักได้ของกินของฝากอยู่ทุกๆครั้ง ขนมและเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้แล้ว และของเล่นเก่าๆของผมที่ผมเลิกเล่น พ่อมักจะรวบรวมไปให้เด็กๆบ้านป่าเสมอ เพราะแบบนี้ ชาวบ้านในป่าที่ห่างไกล พอพบเห็นโขลงช้าง จึงมักจะส่งข่าวมาถึงพ่อเสมอ ครั้งนี้ พอได้รับข่าวจากชาวบ้านป่า พวกของพ่อก็เตรียมตัวกันพร้อมอยู่แล้ว พอรุ่งเช้าก็ออกเดินทาง สมัยนั้นใช้รถโตโยต้าไดนา ใช้ไม้เนื้อแข็ง ต่อเป็นโครงกระบะหลัง ระยะทาง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลในสมัยนั้นถือว่าไกลมาก เพราะถนนหนทางมันไม่ได้สะดวกเหมือนปัจจุบัน ออกจากในเมืองเช้ามืด กว่าจะไปถึงก็บ่ายมากแล้ว พอได้รับข่าวรายละเอียดของเส้นทางเดินของโขลงช้าง คณะของพ่อก็ออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าเข้าป่า โดยมีคนในหมู่บ้านเป็นคนนำทาง เย็นวันนั้น กลางป่าใหญ่ของยุคห้าสิบปีก่อน คณะของพ่อทำปางพักนอนในที่ราบ ข้างห้วยเล็กๆห้วยหนึ่ง กะว่าจะทำปางพักนี้ไว้เป็นที่พักประจำในช่วงที่มาตามหาช้างงาในป่าแถบนี้ ช่วงใกล้ค่ำปางพักนอนสร้างแล้วเสร็จ คนที่ว่างๆก็ออกหาฟืนมากองไว้ เผื่อจะต้องใช้อีกหลายวัน ขณะที่ทุกคนกำลังสาละวนกับการเตรียมที่พัก ก็มีชายเผ่ามลาบรี หรือเผ่าตองเหลือง โผล่ออกมาจากราวป่าอย่างเงียบเชียบ เดินดุ่มๆเข้ามาที่ปางพักของพวกพ่อ มาถึงก็พูดสั้นๆว่า ตรงนี้บ่ได้เน้อให้ย้ายไปอยู่ที่อื่น สั้นๆตามสไตล์ของคนป่าโดยไม่มีการบอกเหตุผลใดๆ ลุงสิงห์คำซึ่งมีอดีตที่ไม่สวยกับพวกเผ่ามาลาบรีอยู่แล้ว ก็ปรีเข้าไปพร้อมกับพูดใส่ชายตองเหลืองคนนั้นว่า ป่าเป็นของทุกคน พวกเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ป่าไม่เป็นของพวกแกพวกเดียว มาไล่อย่างเนี้ยมันไม่ถูก ครั้งที่ผ่านมาก็พวกแกนี่แหละ เอาดีงูเหลือมมาหลอกพวกเรา ครั้งก่อนมีชายเผ่าตองเหลือง เอาดีหมีมาแลกกับเสื้อแจ็คเก็ตฟิลของลุงสิงห์คำ แกก็ตกลงถอดเสื้อกันหนาวตัวใหม่ให้ไป พอเอามาถึงในเมืองแกเอาดีหมีที่แลกมาไปขาย คนซื้อ บอกว่าเป็นดีงูหลามงูเหลือม ทำเอาลุงสิงห์คำแค้นมากๆชายเผ่าตองเหลืองก็ไม่พูดอะไรมากเพียงแต่พูดทิ้งท้ายว่า ย้ายไปอยู่ที่อื่นถ้าอยู่ตรงนี้จะตายพากันตายหมด ลุงสิงห์คำโมโห จนแทบจะเอาปืนยิงชายเผ่าตองเหลืองคนนั้น มันน่ายิงทิ้งกลางป่า มาไล่แล้วยังไม่พอ มาแช่งพวกเราอีก ลุงสิงห์คำโมโห หัวฟัดหัวเวียง ดีที่พวกพ่อพากันห้ามปรามไว้ ไม่งั้นดูท่าว่าแกจะทำจริงๆ กว่าลุงสิงห์คำจะหายโกรธชายตองเหลืองก็หายลับเข้าป่าไปแล้ว ค่ำลงแล้วหลังกินข้าวกันเสร็จต่างเข้านอนเก็บแรงไว้ตามช้างงาในวันพรุ่งนี้ สักสี่ทุ่มกว่าๆคุณพ่อรู้สึกสังหรณ์ใจ ในคำพูดของชายเผ่าตองเหลืองคนนั้น มันรบกวนจิตใจอยู่ตลอด คนอื่นๆต่างหลับกันไปแล้ว แต่พ่อยังคิดถึงคำพูดของชายคนนั้นอยู่ มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่จะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เมื่อคิดไม่ตกในคำพูดของชายตองเหลือง แต่มีสังหรณ์ใจอย่างประหลาดประหลาด พ่อจึงปลุกทุกคนชวนทุกคนย้ายที่นอน เอาแต่เครื่องนอนและอาวุธปืนขยับขึ้นไปนอนบนตีนเขา ซึ่งพอจะมีที่ราบแคบๆพอนอนได้ ทุกคนก็ไม่ขัดพ่อไม่เว้นแม้แต่ลุงสิงห์คำ ซึ่งไม่เชื่อในคำพูดของชายเผ่าตองเหลืองเลย พอนอนได้ยังไม่ทันจะหลับ เสียงป่าแตกเสียงไม้หักดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งป่าเสียงช้างร้องเสียงช้างที่วิ่งแตกตื่น ดังปานว่าป่าจะถล่ม เสียงวิ่งคึกคึกจนแผ่นดินสะเทือนผ่านมาตรงที่ปางพักของพวกพ่อ โขลงช้างขนาดใหญ่แตกหนีอะไรสักอย่าง ผ่านมาตรงนี้พอดี ช้างจำนวนมากหลายสิบตัววิ่งผ่าน ถ้าทุกคนยังนอนกันอยู่ตรงนั้น คงต้องตายกันหมด เหมือนที่ชายเผ่ามาลาบรีได้บอกเตือนไว้ โรงปางพักราบเรียบไม่เหลืออะไรสักอย่าง ของทุกอย่างที่เอาไว้ในปางพักเสียหายหมด แม้แต่ไม้ฟืนที่เก็บมากองไว้ก็ยังหายไปหมด ในการตามหาช้างงาครั้งนี้ ของคณะพรรคพวกของพ่อ เกือบทำให้ทั้งหมดต้องตายเสียแล้ว หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ลุงสิงห์คำก็เลิกมีอคติกับพวกเผ่าตองเหลืองไปเลย ตอนหลังพ่อก็ได้ทราบว่าพวกเผ่าตองเหลืองรู้อยู่แล้ว ว่าช้างจะแตกหนีมาทางนั้น เพราะพวกตองเหลืองทำการล้อมเอาลูกช้าง โดยทำให้โขลงช้างแตกตื่น เพื่อจะได้ทำการแยกช้างเล็กออกจากโขลง พวกเผ่าตองเหลืองต้องการช้างเล็กๆไปเป็นอาหารนั่นเอง เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสจะเรียบเรียงมาเล่าสู่กันฟังใหม่ครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอขอบคุณ คุณอำนาจทองกาบ จากผลงานเขียนชุด ชีวิตป่า ตอน เรื่องเล่าของครูพราน ตอนที่หนึ่ง ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram ชามมี่แจม ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ